สวัสดีครับพี่ๆห่างหายไปนานเลยพอดีวันนี้ว่างๆก็เลย ได้เหรียญรุ่น3มาเหรียญหนึ่งนะครับสภาพสวยมากเลยนะครับได้เอามา ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเป็นพิมพ์กรรมการนะครับเนื้ออัปปาก้า ยาขัดนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับก็คือ ผิวเนี่ยจะเป็นยาขัดก็จะเงาเงาอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับแวบๆเลย เนี่ยเขาจะขัด ขัดขัดขัดเหรียญก็จะเงาเงาเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับจำพิมพ์ให้ดีนะครับจำใบหน้าท่านให้ได้นะครับถ้าจำได้แล้วเนี่ย หลักการดูก็เหมือนพระทั่วไปนะครับเบสิกทั่วไปนะครับ หยิบขึ้นมานะครับส่องไปช่วง ตัวหนังสือก่อนเลยนะครับพวกเส้น ศาสตร์ต่างๆนะครับต้องมีนะครับ ส่วนมากนะครับหลวงพ่อทวดจะมีทุกพิมพ์นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับเห็นไหมครับตรงดอเด็ก นี่นะฮะตรงคำว่าวัดนะครับ นี่ฮะตรงคำว่าวัดนะฮะดอเด็ก หางจะลงมาชิดเลยนะครับ ต้องคมนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เห็นไหม มันจะส่องยากไปสักนิดนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น เส้น ช่วง กนกช่วงนี้นะครับจะเป็นเส้นสาด เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม คมคมผิวๆเลยนะครับนี่เห็นปะ ช่วงตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เล็กๆคมๆนะครับ มีทุกเหรียญนะฮะแต่ นี่เห็นไหมครับนี่ชัดเจนเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมเป็นเส้นเล็กๆผิวๆนะคมๆนะครับ แล้วก็ ข้างหูหลวงปู่นะครับ ก็จะมีเส้นเหมือนกันนะ พระแท้ส่วนมากนะครับนี่เห็นไหม ต้องมีทุกเหรียญนะครับนอกจากว่า สภาพจะสึกเยอะอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ประมาณนี้ด้านหน้านะครับต่อไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังยิ่งมีจุดดูเยอะเลย ไม่อยากจับผิวนะครับเดี๋ยวเสีย โอ้โหเป็นไงเงาแวบเลย นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ พระครูวิสัยโสพลอาจารย์ทิมนะครับ ตามตัวหนังสือเนี่ยนะครับ จะมีรอยกระแทกคมๆเลยนะครับ เนี่ยทั่วเลยนะ เดี๋ยวผมจะส่องทีเดียวเลยนะครับ พระแท้เนี่ย99%นะครับ ต้องมีนะครับ นี่เห็นไหม เหรียญเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งอะไรมากนะ เพราะว่า เขา ในรุ่นเนี่ยเขามีการขัดนะครับ ทำให้ตัวหนังสืออาจจะดูตื้นๆไปบ้างนะครับ แต่องค์ประกอบพระแท้ก็ยังมีให้เห็นนะครับ นี่ เห็นไหม โอ้โห เป็นไง ชัดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ ดู นะครับ เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้จะส่องยาก ไม่รู้เห็นไหมนะ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูก่อนนะ หางตานะครับ หางตาหลวงปู่นะ หางตาตรงนี้นะ จะเป็นเส้นเล็กๆเลย ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ อ้าว เห็นเนี่ย เห็นไหมครับ แทบจะมาชนหูเลยนะครับ นี่ ในองค์สวยๆเนี่ยจะมีให้เห็นนะครับ ในเนื้อทองแดงเนี่ยจะเห็นชัดกว่าเนื้ออัลปาก้านะครับ เพราะว่าเนื้อทองแดงเนี่ยเขาไม่ได้ขัด แล้วก็เป็นเนื้อที่ค่อนข้างอ่อนกว่านะครับ นี่นะครับ โอ้โห เป็นไง ชัดเจนเลยไหมครับ เห็นไหมว่าเพื่อนๆเห็นไหมคำว่าโสพลนะครับ ด้านบนของตัวหนังสือจะเป็นรอยเหมือนรอยโดนอะไรขัดเข้าไปนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรอยขัดนะ นี่อย่างนี้ไม่ต้องส่องก็ได้เพื่อนก็เห็นนะครับ นี่ช่วงนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย สระโอเนี่ยด้านหัวด้านนี้คือเป็นการขัดโดนทั้งนั้นนะครับ หัวก็จะมนๆหน่อย เห็นไหมครับ สวยๆเนี่ยเหรียญจะเงาเลยนะครับ เพื่อนๆต้องแยกให้ออกนะครับ ระหว่างขัดกับล้างนะครับ แล้วก็สำคัญเลยนะครับ รูเจาะนะครับ รูเจาะกับขี้ปิ้นทั้งต่างๆนะครับ เมื่อต้องจำให้แม่นนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดู ชุบ นี่ เห็นไหมครับ นี่เป็นไง หูเหรียญต้องเป็นแบบนี้นะครับ รูเจาะ อาจจะส่องยากนะครับ เพราะว่านี่ครับ รูเจาะ เพราะว่าผมไม่อยากเอาห่วงเดียวเขาออกนะครับ นี่ ต่อไป ถ้าเพื่อนๆดูได้ค่ะอย่างนี้แล้วนะครับ จุดจ่ายตังค์หรือว่า อย่างสุดท้ายที่จะต้องดูนะครับ ที่ผมเคยแนะนำตลอดนะครับ คือขอบตัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขอบตัดกัน รุ่นนี้เอกลักษณ์เลยครับ ขอบตัดจะเหมือนเหรียญบาท ทั่วไปเลยครับ เห็นไหม ไม่ต้องส่องก็เห็นเลยเห็นไหมครับนี่ ฟันจะเป็นเหมือนเหรียญบาทเลยนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่นะครับเห็นไหมเหมือนเหรียญบาทเลย เอกลักษณ์เลยแท้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆ หยิบมานะครับ หรือมีในบ้านนะครับส่องปุ๊บ ตามที่ผมบอกแล้วนะ แล้วก็มาส่อง ตัวตัดด้านข้างนะครับ เป็นเหมือนเหรียญบาทนะต้องเหมือนเหรียญบาทนะถ้าเกิด เป็น ไม่เหมือนแบบนี้